ลองผิดลองถูก
ไม่ ไม่ได้ลองบอกว่าไม่ได้ลองไปรับข้อมูลมาจากไหน
เสียเวลา
ข้อมูลผิดผิดๆ
แต่ช่วยช่วยคัดกรองให้
ไม่ happy แล้วทุกวันนี้อ่ะ
อ้าวไอ้เปียก อยากมีเมียไหม
ไม่เอาอะ
คนหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมล่ะ
ไม่พร้อม
ทำไมถึงไม่พร้อม
เมนมา
เฮ้ยสีอะไร
อย่าเสือก
นู่นได้อีกแผลนึงออกมาดิ
มาสิ
นี่
นู่นเนี่ยนะมันนั่งพร้อมอยู่เนี่ย
คุณสอนราม
นั่งพิจารณาตัวเองอยู่
เป็นไรในตาดูผิดหวังนะแต่ลมก็โชยเอาโชย อากาศมันไม่เป็นใจใช่ไหมล่ะ
เท่านั้นยังมีรู้ แล้วเมื่อไรกูจะมี ใครมีเอามาต่อได้ไหม
มันก็มีอยู่แล้วมันก็มีใจเหมือนกันทุกคนอยู่แล้ว
นี่เอาใจมาแลกใจ
เอ้านี่ไง ไป ให้เมียคนหนึ่ง
ใจ
เนี่ยเขาเขาตกลง เขาไม่ได้ ไม่ติดอะไรเลยนะ
มึงติดตรงไหนในตัวกู กูมีตรงไหนที่ไม่สมบูรณ์บ้าง
เบลเคยถามจริงๆเนอะในในฐานะเพื่อนกันนะ
อืม อืม
มึงพิการใช่ไหม นี่ที่กูตอบจริงๆอ่ะกูอะชอบผู้ชายกูไม่ได้ชอบผู้หญิง นี่เรื่องจริงเลย
กูเป็นทอมมั้งกูมี
นี่ไง ยกให้ตกลงไหม นี่เขาเขายอมไปแต่ว่าเรากับคุณสอนรามรับเขาหรือเปล่า
ได้
เฮ้ย
ถ้าอยู่กับพี่อ่ะ
เอา
จะไม่มีน้ำตา
เฮ้ย
จะไม่มีความเจ็บปวด จะไม่ทรมานแน่นอน
มึงพูดจริงไหมน่ะ
ก็มึงดูสิ ในร่างกายกูตรงไหนทำให้มึงเจ็บปวดได้มั้ง
ความรู้สึกอะไรก็ไม่มีนะ
กูเป็นคนดีไง
เอากันดิ
ไม่ทำให้มึงเจ็บปวด
ต่อให้เขาต่อยเราอะเราก็ไม่เจ็บเพราะแขนเขาเล็กนิดเดียว
เออ ใจ ต่อให้กูใช้ขาฟาดมึงมึงยังไม่เป็นไรเลยครับ
อยากไปอยู่กับเขาไหม
ไม่
อ่า
บอกว่าชอบผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิง
โอเค ว่าแล้วยกมาให้คนอื่นเลย
อ่าๆได้ได้ไม่เป็นไร
มึงกับกูเลิกเจอหน้ากันตลอดชีวิตอีนี่วายวะ.